แจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทของพรรคเพื่อไทยผ่านกกต.ฉลุยได้รับเงินเมื่อไหร่ดูคลิปนี้บุ๋มมาสรุปให้ฟังค่ะ ก่อนไปฟังใครยังไม่เคยกดติดตามฝากกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้บุ๋มด้วยนะเอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณข้อมูลนะคะจากเพจสวัสดิการทันข่าวนะคะบุ๋มก็นำข้อมูลมาบอกเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันนะคะหลังจากที่ประชาสัมพันธ์ไปนะคะเกี่ยวกับเงินดิจิตอลนะคะของพรรคเพื่อไทยนะเป็นนโยบายหาเสียง หนึ่งหมื่น บาทนั้นนะคะหลังเขารับเป็นรัฐบาลนั้นจะได้รับเงินอะไรยังไงอ่ะวันนี้มา บอกเล่าข่าวล่าสุดให้ฟังกันนะคะซึ่งกกต.ตีตกคำร้องเอาผิดเพื่อไทยนะคะปมกระเป๋าเงินดิจิตัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะชี้เป็นนโยบายหาเสียงไม่เข้าข่ายหลอกลวงสัญญาว่าจะให้ทางด้านพรรคเพื่อไทยนะคะพร้อมผลักดันเป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจทันทีเมื่อจัดตั้งรัฐบาลแล้วเสร็จนั่นเองนะคะ ซึ่งนโยบายของพรรคเพื่อไทยนะคะก็คือเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะคะผ่านกกต.ฉลุยแล้วนะคะคณะกรรมการการเลือกตั้งไม่รับคำร้องปมเพื่อไทยเสนอนโยบายกระเป๋าเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะคะพิจารณาวินิจฉัยชี้ไม่เข้าข่ายฝ่าฝืนกฎหมายเลือกตั้งค่ะเพื่อไทยเป็นรัฐบาลก็จะทำทันทีแล้วก็จะได้รับเงินนะคะ ส่วนพรรคเพื่อไทยจะได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐบาลนั้นหรือไม่นะคะก็รอติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดค่ะซึ่งล่าสุดนะคะทางด้านพรรคก้าวไกลค่ะเลขาพรรคนะคะก็ออกมาชี้แจงนะคะในเรื่องของอ่าการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทดิจิตอลของพรรคเพื่อไทยนะคะก็พร้อมรับนโยบายนี้เข้ามาพิจารณานั่นเองค่ะ สรุปแล้วนะคะถ้าเกิดว่าทางเพื่อไทยนั้นเป็นรัฐบาลก็จะได้รับเงินทันทีนะคะส่วนจะได้เป็นไหมก็ต้องรอฟังข่าวกันต่อไปนะคะทุกคนก็จะมีไทม์ไลน์การจัดตั้งตำแหน่งรัฐบาลต่างๆอยู่นะคะใครนะคะอยากรู้คุณสมบัติสามารถย้อนไปดูคลิปก่อนหน้าหน้าช่องบุ๋มได้เลยนะคะบุ๋มลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะคะสำหรับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองค่ะซึ่งนโยบายหาเสียงของเขานะคะก็สามารถใช้เงินนี้นะคะให้หมดภายในหกเดือนค่ะเขาจะไม่พ่วงกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะจะแจกให้ต่างหากเลยก็เป็นนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศอย่างดีเลยนะคะส่วนจะเป็นยังไงต่อไปรอฟังสรุปจากทางรัฐบาลในการแต่งตั้งกันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับใครที่อยากให้บุ๋มตามข่าวในเรื่องไหนนะคะสรุปแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ พูดคุยกันได้ในด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้บายก่อนนะคะสวัสดีค่ะ